ทุกคนคงกำลังคิดว่าวันนี้ผมมาแนวไหน ทำไมถึงได้มาเล่นเกมที่ภาพมันดูติ๊งต้องอะไรแบบนี้ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งผมได้ลองเล่นมันดูสักพักหนึ่งก็พบว่า เฮ้ย นี่มันเกมมือถือที่ดีเกมหนึ่งเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนทุกคนมารับชมรีวิว Cookie Run Kingdom ถ้าพร้อมแล้วไปดูintro กันเลยครับ จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money that I don't accept.
ถ้าพูดถึง Cookie Run เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงเกมคุกกี้นักวิ่งที่มีภาพเป็น side scrolling นะครับ ที่พวกเราเคยวิ่งแข่งทำคะแนนกันแบบไม่หลับไม่นอน เพื่อที่จะได้เอาคะแนนสูงๆเนี่ยมาขิงเพื่อนคนอื่นนะ วันนี้ Cookie Run กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถูกเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบ Turn Based RPG นะครับ เรียกง่ายๆแค่ภาษาบ้านเราก็คือเป็นเกมแนวสุ่มกาชาหาตัวละคร จัดทีมออกตะลุยด่านต่างๆ นั่นแหละ ซึ่งจุดเด่นของเกมที่ทำให้ผมสะดุดเลยก็คือกราฟิกที่มันเป็นภาพการ์ตูนนะครับคือสีสันในเกมเนี่ยมันสดใสฉูดฉาดสวยงามมากๆ ขณะที่เข้าเกมมาครั้งแรกนะครับเจอฉากต่อสู้ของตำนานกษัตริย์คุกกี้ทั้ง 5 ตัวตรงนี้มันเป็น intro นะ ผมนี่ถึงกับอึ้งเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเกมคุกกี้วิ่งแข่งเนี่ยจะถูกแปลงออกมาเป็นฉากต่อสู้ที่สวยงาม แล้วก็มีframe rate ที่ลื่นไหลอะไรได้ขนาดนี้นะครับ เท่านั้นแหละครับเล่นยาวเลยนะฮะ พอเล่นไปได้สักพักนะครับเกมมันก็จะสอนระบบต่างๆ ให้เรานะครับ เช่น การสุ่มกาชานะครับผมการอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับและระบบหนึ่งที่ผมคิดว่าทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับก็คือระบบการสร้างเมืองนั่นเองนะครับซึ่งในเมืองเนี่ยมันก็จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่ 2 แบบนะอันดับแรกก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างหลักนะครับที่จะผลิตทรัพยากรต่างๆ ให้เรา และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของตกแต่งนะครับซึ่งของตกแต่งเนี่ยโอ้โหมีอยู่เยอะมากเลยนะแล้วก็สวยงามด้วยนะครับใครที่เป็นสายแฟชั่นสายสร้างเนี่ยโอ้โหถูกใจแน่นอน และเท่าที่ผมดูนะเห็นไหมมีเซตของอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ตกแต่งบ้านเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีระบบต่างๆ ที่เกมกาชาส่วนใหญ่เขามีกันนะ เช่นระบบ Kingdom Pass นะครับหรือว่าที่เกมอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Battle Pass นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีระบบการเช็คอินเช็คชื่อรายเดือนต่างๆนะครับ และใครที่ซื้อ Kingdom Pass ตอนนี้นะครับซีซั่นนี้เท่านั้นนะจะได้รับเป็นแลนด์มาร์คบ้านสวนชาวคุกกี้นะครับโอ้โห อันนี้ใครที่เป็นสายแฟชั่น รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะฮะและสำหรับในส่วนของระบบกาชานะครับนี่จะบอกว่าตู้แรกนี้เขามีตู้ raid ด้วยนะ เป็นสุ่มคุกกี้แบบพิเศษนะครับ ชื่อว่าคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะ จริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้สุ่มเหมือนกันหรอกแต่ว่าก็เก็บเพชรไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เอาไว้เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูท้ายคลิปนี้นี่แหละ มาดูในส่วนของตัวละครกันหน่อยนะครับ เท่าที่ผมเห็นในเกมตอนนี้นะ มีเหล่าคุกกี้ให้เราเลือกเล่นถึง 37 ตัวเลยนะครับ และแต่ละตัวเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปได้ที่มุมขวาด้านบนของโลโก้หน้าตามันนะครับ บางตัวเนี่ยก็จะเป็นแท้งบางตัวก็จะเป็น fighter บางตัวก็จะเป็น healer ซึ่งเราก็จะต้องเลือกใช้ตัวละครเหล่านี้แหละมาจัดทีมออกไปต่อสู้ในด่านต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการจัด formation ด้วยนะ มันจะมีfix อยู่นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งแถวหน้า ตัวไหนเป็นแถวกลาง แล้วก็ตัวไหนเป็นแถวหลังนะครับ คือเห็นภาพเป็นการ์ตูนการ์ตูน Cookie Run แบบนี้เนี่ยแต่ระบบไม่ได้มาเล่นๆเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคิดว่านี่คือเกมกาชาจัดทีมต่อสู้ที่ดีเกมหนึ่งเลยนะครับ มาดูในส่วนของฉากต่อสู้กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าในฉากต่อสู้เนี่ยทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ลื่นไหลมากเลยนะครับเนี่ยสามารถกด auto ได้นะ กดเร่งความเร็วก็ได้นะครับ มีการท้าทายเพื่อให้เล่นผ่านแบบ 3 ดาวเพื่อรับรางวัลเป็นเพชรด้วยนะ ก็เอาไปสุ่มกาชากันต่อนั่นเอง เล่นไปเล่นมานี่ก็ลืมเวลาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการจัดตัวละคร การจัด formation นะครับ การเลือกตัวละครต่างๆ มาใช้ในทีมเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะ อย่าเห็นว่านี่คือเป็นเกม Cookie Run ภาพการ์ตูนแล้วมันจะมาเล่นๆนะครับ เท่าที่ผมเล่นดูเนี่ยคือระบบการเลือกตัวละคร การจัดทีม การจัด formation เนี่ยสนุกมากๆ ไม่แพ้พวกเกมน้ำดีที่เป็นเกมกาชาที่มีชื่อเสียงเลยนะครับ และนอกจากจะมีโหมดผจญภัยต่างๆแล้วนะครับเนี่ยก็ยังมีโหมดอีกหลายโหมดเลยที่จะให้ปลดล็อกนะเนี่ยโหมดประกาศจับนะครับผมโหมด Kingdom Arena โหมดการต่อสู้ของกิลที่เรียกว่าประชันกิล Guild War ก็มีนะโอ้ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆนะครับโอเคครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับไม่อยากพูดมากไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะ ตอนนี้เขาเปิดให้บริการแล้วทั้ง 2 ระบบนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะลากันไปผมเก็บเพชรเอาไว้นิดหน่อยนะ มาสุ่มกาชาตู้ rate หาคุกกี้เอสเปรสโซ่กันดีกว่านะครับ ไปตอนนี้นะครับผมมีไอเทมที่มันใช้สุ่มนะ มันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็น cookie cutter นะครับ มีอยู่ 6 อันนะครับ แล้วก็การสุ่มแบบ 10 ครั้งเนี่ยใช้ทั้งหมด 3,000 เพชร ผมมีอยู่ 9,000 เพชร ก็คือเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม 10 ตัว 3 ครั้ง แล้วก็ cookie cutter อีก 6 อัน เดี๋ยวเริ่มที่ cookie cutter กันก่อนดีกว่านะครับ คุกกี้รสเอสเปรสโซ่จงมาลุย เฮ้ย ยังไงอ่ะ ตัวแรกว่าไงเพื่อน ฉากสุ่มกาชาเท่มากเลยนะ สีมันต้องเป็นสีรุ้งมั้งถ้าแบบว่าได้ตัวละครดีๆอ่ะ มันจะมีสีของมันอยู่นะครับ โอ้โห อะไรวะ อันนี้คือตัวแบบตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ วิญญาณพ่อมดนะแต่ก็ดีนะครับ เพราะว่าการได้เศษตัวละครมาเนี่ย ถ้าได้เศษครบนะ มันจะเอาไปอัปเกรดคุกกี้ของเราได้นะครับอ้าวไปต่อสุ่ม cookie cutter ที่2ยังไง ยังไง เอ้ยมันไม่ได้เป็นสีรุ้งอ่ะ เฮ้ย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 ระดับ epic โอ้โหเป็นเศษชิ้นส่วนนะครับคุกกี้รสนมระดับ epic นะก็รู้สึกว่าถ้าเก็บเศษได้20อันเนี่ยก็จะปลดล็อกคุกกี้ตัวนี้ได้นะครับอ่ะไป มันจะไม่มีดวงทุกเกมเลยเหรอวะมันเป็นไปได้เหรอวะขอดวงดีสักเกมได้ปะ เฮ้ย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 มาเป็นตัวตัวเลยนะครับแต่ว่าไอ้นี่มันเป็นระดับ common นะผมว่ามันคงเป็นคุกกี้กากๆนะคุกกี้นักกล้ามนะสาย fighter ยืนแถวหน้านะครับผมว่ามันไม่น่าเก่งหรอกเพราะว่ามันเป็นระดับ common น่ะ ไป cookie cutter ที่4เอ๊ะการใช้ cookie cutter นี่มันมีโอกาสได้ตัวหน้าตู้เปล่าวะ ปึ๊บ ชิ้นส่วนอันนี้คุกกี้รสสตรอเบอรี่นะอันนี้ผมอัปเกรดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอัปเกรดครั้งที่1เนี่ยมันจะใช้20เศษแต่ว่าอัปเกรดครั้งที่2เนี่ยมันจะใช้30เศษนะอันนี้ผมอัปเกรดไปแล้วครั้งหนึ่ง ไป เอ๊นางแม่มดนี่ทำให้มันดีๆเฮ้ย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 เอฟเฟกต์ลูกตามีเอฟเฟกต์ยังไงยังไงยังไงเอฟเฟกต์สีแดงที่ลูกตากดมายังไงโหสะเทือนเลื่อนลั่นโอ้โหโต๊ะแตกโต๊ะแตก ของดีแน่นอน
어디를 피해줄 까?
เฮ้ย
신 나 게 쏴보자고.
อะไรวะ คุกกี้รสหมักฝรั่งนะครับอันนี้เป็นระดับ rare สายปาระเบิดนะยืนแถวหลังนะครับอ๋อเป็นสาย cannon นั่นเอง ก็ปกติสาย cannon เนี่ยก็จะตีเบานะแต่ว่า damage ก็จะแบบว่ากระจายเป็นวงกว้างนะครับโอเคก็ถือว่าได้เป็นตัวมาก็ดีระดับ rare นะครับขอระดับ epic ได้ไหมอะ แม่มดตาแดงหน่อยอะไรวะไม่เห็นจะตาแดงเลยถ้าไม่ตาแดงอย่างนี้ผมข้ามเลยแล้วกันนะ ชิ้นส่วนวิญญาณคุกกี้รสบีทรูทนะครับได้มา3อัน โอเคต่อไปนะก็จะเป็นการใช้เพชรสุ่มแล้วนะครับผมคิดว่า rate ของการใช้เพชรสุ่มเนี่ยน่าจะดีกว่าการใช้ cookie cutter ก็ผมมีอยู่ 9,000 เพชร30 ตัวละครไปดูกันว่าเอสเปรสโซ่จะมาหรือไม่ลุย10 ครั้งแรกไป โหมายืนลุมกันหน้าเตาแม่มดขอตาแดงขอตาแดงตาแดงหน่อย มันต้องอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนมันต้องอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อน ตาแดงต้องมาเดี๋ยวเพื่อน ปั๊มเข้าไป10 อันเฮ้ย โต๊ะแตกเอ้ยโต๊ะแตกนี่ระดับ rare แน่นอนโต๊ะแตกระดับ rare แน่นอน คุกกี้อัศวินระดับ rare นะครับสายป้องกันแนวหน้านะโอ้โหใช้ได้เลยนะครับ อ้าวชิ้นส่วนพ่อมดโอ้โหขาดอีกอันเดียวนี่จะอัปเกรดขั้น2แล้วพ่อมดเฮ้ยสีฟ้าระดับ rare มาอีก rare มาอีก
내가 어 떤 걸 만 들어내는지 잘 보라고.
คุกกี้นักแปรธาตุสายปาระเบิดเอ้ยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นปาระเบิดแต่ว่ายืนแถวมันยืนตรงกลางว่ะมันเป็นสายปาระเบิดที่ยืนตรงกลางว่ะแต่เมื่อกี้ที่เราได้ไอ้คุกกี้หมักฝรั่งมันเป็นสายปาระเบิดที่ยืนแถวหลังนะครับก็เดี๋ยวไปดูความสามารถว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งนะครับ ชิ้นส่วนคุกกี้นางฟ้าระดับ common เฮ้ยคุกกี้สตรอเบอรี่นะครับโอ้โหอันนี้คือเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวฟรีตั้งแต่แรกนะถ้าเปิดได้ตัวละคร common ซ้ำกันนี่ก็จะได้เลย20เศษนะครับผม สีฟ้า ชิ้นส่วนคุกกี้หมากฝรั่ง เฮ้ยสีฟ้ามาดิมาดิ
반이 바 로 나다 시간 이야.
คุกกี้รสแครอทสาย support แถวกลางเฮ้ย support 2ตัวแรกที่เราได้มาในเกมเนี่ยเป็น support ที่ยืนแถวหลังนะครับอันนี้เป็น support แถวกลางก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะเดี๋ยวเข้าไปดูความสามารถมันทีหลัง วิญญาณคุกกี้นางฟ้ามาอีก3เศษนะครับ วิญญาณคุกกี้เจ้าหญิงมา3เศษ โอ้โหชิ้นส่วนคุกกี้อัศวินมาอีก2ก็ผลประกอบการ10อันแรกนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับได้เป็นตัวตัวเลยระดับแรมา3ตัวนะอัศวินนะตัวหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป 3,000 เพชรครั้งที่2อีก10ตัวลุยเฮ้ย epic บ้างได้ไหมตาแดงตาแดงมันต้องตาแดงอย่างนี้เอ๊ะปกติมันตาแดงทุกครั้งแล้วบอกว่าเปิด10ลุยไปดิปั๊มไปดิโต๊ะแตกจัดไปโต๊ะแตกโต๊ะแตก โอ้โหมันเป็นสีฟ้าสีฟ้าผมว่าเป็น rare แหละมันต้องเป็นสีรุ้งปะ คุกกี้คัสตาร์ดรุ่น3เฮ้ยอันนี้เป็นตัวฟรีตามเนื้อเรื่องเหมือนกันเพื่อนๆแต่ว่าได้มาก็ดีเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว heal ที่ดีมากมัน heal แล้วมันเสกเกาะด้วยนะครับเป็นสายรักษาแถวหลังได้มา20เศษเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดเลย ชิ้นส่วนคุกกี้เจ้าหญิงนะครับมาอีก3เฮ้ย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  โอ้โหสีรุ้งเป็นหินวิญญาณคุกกี้ epic กูนึกว่ามาเป็นตัวแม่ง ชิ้นส่วนนักกล้าม คุกกี้พ่อมดโอ้โหอัปเกรดได้เลยนะครับ มาเป็นตัวมา คุกกี้สตรอเบอรี่โอ้โหตายแล้วคือตัวนี้มันเป็นแท้งเพื่อนๆแต่ skill มันดีอยู่มันเป็นการสวิงชุบจุบนะครับสวิงชุบจุบรอบตัวแล้วก็สร้าง damage แบบว่าแถวหน้าทั้งหมดเลยนะจริงๆอัปเกรดมาถึงขั้น3เลยนะรอบนี้กูสบายแล้ว โอ้โหนักกล้ามตัวที่2นะครับจัดไปคุกกี้นักกล้ามแนวหน้าแต่ผมมีแนวหน้าหลายตัวแล้วอ่ะ epic อะ epic อะ เฮ้ยตัวใหม่คุกกี้นินจาสายซุ่มโจมตีนะครับแถวกลาง ตัดกลางอากาศกระโดดเหินเวหาไอความสามารถของสายซุ่มโจมตีเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะกระโดดออกไปแล้วก็ทำความเสียหายให้กับพวกแถวหลังนะจริงๆตามเนื้อเรื่องเราก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ นักแปรธาตุนะได้มา3เศษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูฟ้าประตูฟ้ามาอีกยังไงเพื่อน แบล็คเบอร์รี
끼실 일이 있다 면
่สายเวทมนต์แนวหลังอันนี้เป็นสายเวทมนต์ถ้าไม่นับตัวแจกเนี่ยเป็นสายเวทมนต์ตัวแรกเลยที่ผมได้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่าวะเดี๋ยวก็ต้องไปลองใช้ดูนะ
뭐든 말씀하 세요.
และ epic อะไหนอะไหนอะ epic อะไหน epic อะก็สรุปว่ารอบนี้นะจริงๆตัวละครก็ได้มาหลายตัวอยู่นะครับได้ตัว support ตัวนี้นะแล้วก็ได้สตรอเบอรี่มานะครับได้นักกล้ามมาแล้วก็ได้เจ้าแบล็คเบอรี่มาแล้วก็ได้ชิ้นส่วนของพ่อมดอีกชิ้นหนึ่งก็เต็มพอดีนะครับโอเคแล้วก็มีนินจาด้วยแต่นินจาแม่งเป็นระดับ common ว่ะผมว่ามันไม่ค่อยเจ๋งหรอก ต่อมานะครับ 3,000 เพชรสุดท้ายซึ่งแม่งหมดแล้วถ้าไม่รู้ว่าเปิด 3,000 เพชรนี้ยังไม่ออกเนี่ยก็ไม่รู้จะหาเพชรที่ไหนถ้าไม่ได้เติมตังค์นะครับแอบโฆษณานิดนึงถ้าใครจะเติมตังค์ได้ก็จัดได้ที่สปอนเซอร์เราจูมิโกะช็อปนะจ๊ะไป10อันสุดท้ายลุย เฮ้ยทำไมมาคนเดียวอ่ะทำไมเพื่อนไม่มา เฮ้ยทำไมมาคนเดียวอ่ะ ปกติเปิด10มันต้องมีเพื่อนมาด้วย3คนดิเมื่อกี้จิงเจอร์เบรฟมันมาคนเดียวอ่ะ โต๊ะแตกไปดิ รุ้งไหมรุ้งไหมรุ้งไหมโอ้โหแค่สีฟ้าว่ะ เฮ้ยตัวใหม่คุกกี้อะโวคาโดนะครับเป็นแท้งนะแถวหน้า ชิ้นส่วนคุกกี้แพนเค้ก เฮ้ยสีรุ้งมาโอ้โหทำไมไม่มาเป็นตัว คุกกี้แบล็คเบอร์รี่ คุกกี้อัศวินนะครับโอ้โหอีก3เศษนี่จะได้อัปเกรดแล้วอัศวินเฮ้ยรุ้งรุ้ง โอ้โหแม่งชิ้นส่วนเอสเปรสโซ่เฮียมันไม่มาเป็นตัววะ คุกกี้รสบีทรูท เฮ้ยรุ้ง เอสเปรสโซ่มาอีก1ชิ้น รุ้งรุ้งมาอีกไอ้เหี้ยเอสเปรสโซ่รัวๆโคตรเจ๋ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งได้ชิ้นส่วนเอสเปรสโซ่2อัน3อัน4อันทำไมมึงไม่ออกมาเป็นตัวๆเลยวะนี่ก็สรุปว่าแพ็คนี้นี่ได้ตัวละครมาตัวเดียวเองนะก็อะโวคาโดนะครับ โอเคก่อนจะลากันไปเดี๋ยวพาไปดูร้านนี้หน่อยชื่อร้าน Mileage นะครับเป็นที่เราเปิดกาชานั่นแหละแล้วก็เป็นร้านเกลือนะครับพอเปิดของเกลือเนี่ยก็จะได้แต้มอันนี้มาเนี่ยผมได้222แต้มสามารถซื้อเศษของฮีโร่ระดับ epic ได้ด้วยเศษละ100นะจริงๆนี่ก็มีอยู่หลายตัวอยู่แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ขอเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้เท่านี้นะนี่คือเกม Cookie Run Kingdom เปิดให้บริการแล้วทั้ง2 store ทั้ง Android และ iOS นะครับเป็นเกมสุ่มกาชาจัดทีมหาตัวละครนะจริงๆความรู้สึกผมที่เล่นเนี่ยก็คือภาพสวยมากแล้วก็ระบบเนี่ยไม่ได้เป็นระบบแบบเล่นๆเหมือนอย่างที่เราเห็นตามภาพเลยนะครับระบบค่อนข้างจริงจังทีเดียวใครอยากจะทดสอบก็ไปโหลดเล่นมาดูได้นะก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครยังไม่ได้กด Subscribe ตอนนี้เรามีเป้าหมายที่100,000 sub ก่อนสิ้นปีนี้นะมีระยะเวลาให้เหลืออีก11เดือนนะครับช่วยกันกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ